มาเตรียมการแล้วนะทีนี้ มา อย่าไปไหนเรามาอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย โจมตีมันตกอยู่ตรงนี้เลย โอ้โหดูเขาเงียบสงบจริง เอ้ยไม่ไล่เรานะ ท้ายก็ไล่มา มา มาดิ อ้าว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 เรียบร้อย ตุย โอเคมาครบแล้วเนาะ มานะ ตุย เร็วจังเลย <laughs> กว่ามันจะตายโอ้ ไม่รู้จะเอาอีกยังไงอ่ะ <laughs> สร้อยก็หายากเกิน สร้อยหายากเกินสร้อยหายากเกิน สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมที่มีชื่อว่าเอาชีวิตรอด 99 คืนในป่าสุดหลอนนั่นเองนะครับผมซึ่ง วันนี้เนี่ยผมก็มากับทีมนักเลงอันธพาลนะครับผม <laughs> ดูครับผม 1 2 3 4 5 มาด้วยกันทั้งหมด 5 คนครับผมโอ้โห EP นี้ผมบอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่าผมจะเอานักเลงเนี่ย กับน้องๆ5 คนนะครับผมเนี่ยเอาไปลุม จัดการเจ้าหัวหน้าลัทธินะครับผมใช่ฟังไม่ผิดครับผมหัวหน้าลัทธิมันจะโดนพวกผมเนี่ยจัดการ <laughs> แกล้งมันเลยครับผม <laughs> บอกว่ามันอยู่น่าจะอยู่ไม่ถึง20วิแน่นอนนะ10วิไม่รู้จะถึงหรือเปล่าถ้าพวกผมได้อาวุธเจ๋งๆนะครับผมอย่างเช่นไอ้ดาบไฟนะครับผมเนี่ย ไปครับผมสิ่งแรกที่ผมจะต้องทำคือผมต้องไปหาของก่อนตอนนี้ เอ้ยเหมือนเจอเด็กนะ เดี๋ยวขอช่วยเด็กเลยแล้วกัน ไม่เล่นตั้งนาน <laughs> หายไปตั้ง 3-4 วันครับผม อุ้ยไปเปล่าวะโอ้โหโอ้โหโอ้โห เกิน เฮ้ยไม่ไหว <laughs> เฮ้ยมันแหลกวะ โอ้ยได้ตั้งนานโอ้ยไม่ชินเลย <laughs> มามีแต่รอน้องๆมาช่วยอะ มาในที่สุดก็ได้เกิดใหม่สักทีครับผมเกิดใหม่เพราะว่าเล่นใหม่ไง <laughs> ตายเร็วเกินไปโอ้ย ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วทำไมมันดูแบบฝีมือตกวะ ปกติจะเทพเลยวะซ่าน อยากไปแดนภูเขาไฟเร็วๆจังเลยอะ อยากไปปลุกชีพเจ้าลัทธิ หัวหน้าลัทธิอ่ะทุกคน ราชาลัทธิอ่ะ นี่ทำไมตีเบาจังเลยโอ้จะตุยแล้ว ไอ้ลูกตุ้มมันโผล่มาเร็วจังเลยวะเนี่ย โอ้ดูเลือด อยากได้หอกแล้วตอนนี้ถ้าว่าได้หอกนะ คือตอนเช้าคือไปบุกเลยอะ แดน ภูเขาไฟอะ ได้หอกแล้วตอนนี้ เอา หายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยโอ้ยใครอยู่บ้านอะไรตอนนี้ แต่งั้นผมมาด่านภูเขาไฟก่อนนะครับผม ผมได้หอกแล้วจากน้องสตีฟใจดีนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยขอบคุณมากมา ลุยเลยตอนนี้ ไม่โกงไม่กลัวอะไรละ เฮ้ยทำไม มันมีแต่ตัวที่แบบโหดๆวะนี่ตัวลูกตุ้มทุกคนเต็มเลย ปกติจะเป็นไอ้ตัวที่แบบจับหอกเหมือนผมไม่ใช่หรอ เฮ้ย เปลี่ยนไปนะเนี่ยไม่ได้เล่นแค่เท่าไหร่วันเอง จะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนไป มา ผมอยากได้ดาบไฟทุกคนขอให้ผมได้ดาบไฟทีเถิด เจ้าประคุณอมฤตกึย ขอให้ได้ดาบติดไฟเถอะครับผมขอร้อง โอ้ย จริงๆไม่ค่อยชอบนะไอ้ถุง อะไรเนี่ย ถุงไฟเนี่ยเอาละครับผมในที่สุดก็ เช้าสักทีนะครับผมไปเรามาจัดการเจ้าลัทธิดีกว่า ไม่รู้ผมจะไหวหรือเปล่านะ ก็ไม่ได้เล่นตั้งนานแล้วอ่ะรู้สึกว่าไอ้พวกนี้โหดอยู่นะ โดยเฉพาะไอ้ลูกตุ้มนี้น่าจะโหดนะผมว่าผมมีแค่เกาะ ธรรมดาธรรมดาหนึ่ง เฮ้ยตัวนี้เจอชีสเค้กว่ะทุกคน กินเลยเลยครับผมให้ทั้งเลือดให้ทั้งพลังงาน อ้าวตรงนี้ เจอกล่องทุกคน ดูสิว่าจะได้อะไรถ้าเปิดนะ อ๋อได้กับดักอ่ะเออดีกว่าไม่ได้เลยวะ เริ่มหิวแล้วสิตอนนี้ โอ้โห ลัทธิเต็มเลยอ่ะ <laughs> ดูดิว่าจะได้อะไร ดาบ <laughs> ได้ดาบได้ดาบได้ดาบ ได้ดาบซะงั้น โอ้ยมืดแล้วนะ แต่เหมือนสัตว์ร้ายยังไม่ออกมานะ <laughs> ทุกคนมันยังไม่ออกมานะ มันยังไม่ขึ้นคัตซีนเลย เจอช้างอ่ะ เย้แล้วก็เจอตรงนี้ครับทุกคน ตรงนี้ เอ้ย หอกหน้าไม้ไม่มีใครใช้ได้นะ ได้แต่หอกอ่ะ ไปบูชายันแล้วก็เอาสร้อยแดงมาปลดปล่อยเจ้า มาปลุกคืนชีพให้เจ้าลัทธินะ โอ้โหน้องดูเดียวเลย อ้าวตกเลย ตกเลย ตกลงมาเออนั่นแหละอ้าวหาย หายได้ไงวะเนี่ย ก็ช่างเถอะมา เอาน้องเอาไปบูชาเลยเดี๋ยวพี่เก็บไอ้พวกนี้ก่อน เก็บถังน้ำถุงน้ำมันเนี่ย เอาไปปลดปล่อยเลย บูชาเลย เอ้าไม่ได้อะไรเลยเหรอ ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวรอตรงนี้ เอาดิใครจะเอาดิเอาใครยังไม่ได้ก็เอาไป ส่วนสร้อยมาพี่ขอแล้วกันสร้อยแดงอ่ะ อ๋อยังเหลือน้องฮินาตะไหมงั้นเราไปให้น้องฮินาตะก็ได้เดี๋ยวพี่จะมีอยู่แล้วน้องฮินาตะยังไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวเอา พี่จะเอาสร้อยนี้ไปปลุก เจ้าราชาลัทธิก่อนนะ มา ว้าโอ้โหดมากเลย ห้าวเหรอห้าวเหรอฮะ ติดไฟติดไฟติดไฟลัทธิติดไฟ นี่ อ่ะดันแบบเร็วๆเลย เร็ว เรียบร้อยตุย ยังไง โอ้เกือบตุยไหมอ่ะ โอ้น้องยังเลือดเยอะกว่าพี่อีกนะ ดูดิจะได้อะไร เอาตามสบายพี่ไม่เอาละ ไปดีกว่า ต่อกันครับผมเช้าวันที่31เนาะไม่ใช่31ไว้37ไปเราไปช่วยเด็กกันไหม มาเราจะไปช่วยเด็กคนสุดท้ายกันนะครับผม ไปไหมล่ะ 3-4 คนไหวอยู่นะ เฮ้ยลูกตุ้มกับดาบไฟ ขอบคุณขอบคุณ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยจัดการมันลุยเลยลุยมาเร็ว ลุกมัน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  ลุกมันลุกมันลุกมัน โอ้โห สนุกมากเลย เอาเร็วเร็วเร็วเอา เร็ว โอ้ย มา ทุกคน เอากุญแจมาเร็วแล้วก็มาแอบตรงนี้ก่อน โอ้กล่องแดง ขอเปิดหน่อยขอเปิดหน่อย ตอนนี้เปิดไปแล้ว ก่อนหน้านี้พี่ให้น้องเปิดไปแล้วนะ ขอเปิดหน่อยดิ <laughs> อยากได้กล่องแดงอะ แลกกันแลกกันแลกกันเฮ้ยทำไมเลือดมันขึ้นเร็วจังเลยวะ โอ้ย แลกกันมาสั้นดูดิไดโลใครจะเอาก็เอาดิ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยเอียงวะ หมา เดี๋ยวมาหลบตรงนี้ก่อนนะนี่หลบตรงนี้ สูตรของพี่เนี่ย เราต้องหลบตรงนี้ก่อน โอเคเอาศพไปทิ้งเลยครับผม ใครก็เล่นไม่ได้อะมาเตรียมการแล้วนะทีนี้ มา อย่าไปไหนเรามาอยู่นี่เลยอยู่นี่เลยอยู่นี่เลย โจมตีมันตกอยู่ตรงนี้เลย โอ้โหดูเขาเงียบสงบจริง เฮ้ยไม่ไล่แล้วนะ ท้ายก็ไล่มา มาดิ อ้าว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 เรียบร้อย ตุย ไป เอาของไปถวายอีกนะ วันที่70แล้วนะครับผม โอ้โห ดูเหมือนว่าน้องฮินาตะไม่ค่อยมาร่วมกิจกรรมเลยนะ ชอบอยู่แต่บ้านอะ ได้หัวหน้ามานะ โอ้ ดาบแดงไม่มีใครอยากได้แล้วมั้ง ขอบคุณมากครับผม อาหารเอาไว้ตรงนี้ก็ได้ <laughs> เร็ว ไปครับทุกคนโอ้โห5คนลงดันเจียน มา <laughs> โหดเกิน โอ้อันนี้แป๊บเดียวเลยนะมาลุย ข้างบนข้างบน เรียบร้อยไปเลยไปเลยตามสบายเลย ไปเลยไปเลย <laughs> แย่งกัน <laughs> ตามสบายตามสบาย ปกติเกรียนไม่ให้น้องเปิด <laughs> ต่อวันนี้พี่ใจดีครับ ใจดีตลอดมาไม่เห็นไม่รู้ไงเฮ้ยนี่ไงอ๋อเพชรโอเคเราเก็บเพชรไปเลย ไป งั้นตอนเช้าเรา ไป รุมจัดการเจ้าบอสกันไหมบอสลัทธินะ ไปด้วยกันทุกคนเลยนะ มีทรงมีสร้อยอะไรไหม ถ้ามีก็ ออกมาเลย หมดแล้วเหรอ อ๋อหมดแล้วเนาะ <laughs> เอาละสิ ชุลมุนชุลมุน ชุลมุนชุลมุน มาเดี๋ยวจัดการหมาให้ บักโดดสูง โอ้ได้เนื้อฟรีเลยว่ะ บักก็ถอยก่อนแล้ว โอ้ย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 เจ็บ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  เหมือนเราไม่หลับไม่นอนกัน กลางคืนก็ยังไม่เว้น อีกแป๊บเดียว อีกแป๊บเดียวทุกคนเดี๋ยวจะเช้าแล้ว มันโดน อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียว โอเคมาเดี๋ยวช่วย โอ้เห็นไหมเนี่ย โคตรเร็วเห็นไหม เอ๊ะใครมีชุดแพทย์บ้าง มาเรียบร้อย มา โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับผม เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาไหม โอ้ ต้องอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะทีนี้ จะตุยอีกไม่ได้นะ โอเคมาครบแล้วเนาะ มานะ ตุย เร็วจังเลย <laughs> กว่ามันจะตายโอ้โห ไม่รู้จะเอาอีกยังไงอ่ะ <laughs> สร้อยก็หายากเกิน สร้อยหายากเกินสร้อยหายากเกิน